จัดมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Altis ไมล์หลักหมื่นค่ะ วันนี้มาให้ชมอีกแล้ว หนึ่ง คันนะคะคันนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวเลยนะคะสำหรับ Altis ใครที่มองหาอยู่นะคะไมล์หลักหมื่นไม่ควรพลาดอีกหนึ่งคันเลย ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ มาพร้อมบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลย รับประกันมาให้แล้วนะคะ สภาพเกรด A แน่นอนนะคะการันตีโครงสร้างมาให้เช่นกันค่ะนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นภายในอยู่สภาพเดิมโรงงานแบบนี้ ตัวเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ ได้เป็นเบาะสีเบจสภาพสวยๆ และห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์สำหรับรถคันนี้นะคะ ได้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวเลยนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงาน เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานเลยสำหรับใครที่มองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นรายละเอียดการผ่อนคันนี้นะคะ ผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สนใจเดทเพิ่มเติมติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ